เมื่อกี้นี้เราเผาบ้านป่ะ ใช่เราไหมไม่ใช่
เขาบอกว่ามันมีถือค้อน กับเขาเรียกอะไรพี่เสื้อแดงอะ
เมื่อกี้นี้เราเผาบ้านป่ะ ใช่เราไหมไม่ใช่ โอเคนะ
เราได้จุดไฟจริงไหมเนี่ย
จุดไฟไหม
ฮะ
จุดไฟอะไรครับ
เราได้เผาบ้านจริงไหมพูดเลยครับ
เผาไหม
อันไหนครับ
เนี่ยในหลังเมื่อกี้ที่เรายืนมอง
ที่ไม่อยู่เนี่ยเรายืนดูอะไรอยู่อ่ะ เราจุดเปล่า ใช่เราไหม
ไหนครับ
ที่เรายืนดูอยู่เมื่อกี้ วันเขาเยอะๆเมื่อกี้ใช่เราไหม
เราทุบศาลพระภูมิเรียนด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม เราทุบศาลพระภูมิเรียนด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองดู แน่ป่ะครับ
จำได้ไหมเนี่ยใคร
จากเหตุการณ์นี้เนาะเราก็มีความรู้สึกว่า มันจะไม่ปลอดภัยเนาะสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับเด็กๆแล้วก็ครูในโรงเรียนเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่ แล้วเข้ามาถ้าถือค้อนเข้ามาเหมือนครั้งเนี้ยเราก็กลัวอยู่แล้วส่วนหนึ่งเราก็เป็นคนที่กลับ อะไรล่ะกลับบ้านมืดอยู่โรงเรียนจนมืดอ่ะเนาะถ้าอยู่คนเดียวแล้วเกิดเข้ามาทำร้ายนี่เราก็คงแย่เหมือนกันสู้ไม่ไหวแล้ว แต่ที่สำคัญคือเป็นห่วงเด็กมากกว่าก็กำชับ คุณครูแล้วว่าให้ดูแลเด็กอย่างดีไม่ให้ มาเดิน เพ่นพ่านเนาะให้อยู่ในห้องเป็นส่วนใหญ่ เพราะกลัวถ้าเขายังไม่โดนจัดการด้วย อะไรล่ะวิธีการของ กฎหมายแล้วเนี่ยเราก็กลัวอยู่ช่วยดูแลรักษาเขาให้หายทีเถอะ เนาะ จะได้ไม่มาเป็น อะไรล่ะมาก่อปัญหาในชุมชนซึ่งมันตรงนี้มัน มีบ้านอยู่หลายหลังแล้วก็มีโรงเรียนมีวัดแล้วเราก็กลัวอยู่ เรา <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นจิตเวชหรือเปล่าเนาะ เราก็อยาก บอก ญาติญาติ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะช่วยกันดูแล แล้วก็สอดส่องพฤติกรรม แล้วก็ถ้าเจอก็ช่วยบำบัด นะครับ อย่าให้เขามาเป็นภาระสังคมมา ทำความเสื่อมเสียให้กับชุมชน